ชื่อสุภมาศสาลีค่ะ อยู่กลุ่มแม่บ้านแกใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ 186 หมู่ 1 ตำบลแกใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ที่ตั้งสถานที่ทำงานก็คือ หลังศาลาประชาคมหมู่ 1 ของหมู่บ้านแกใหญ่ค่ะ ที่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มงาน ส่งเสริมอาชีพของ แม่บ้านนะคะทำเกี่ยวกับการแปรรูปผ้าไหม แปรรูปเป็นกระเป๋าเป็นของใช้เป็น ของชำร่วย มากมายหลายอย่างนะคะ ก่อนมาทำงานนี้เหรอ เป็นคุณครู ก็หลังจากเกษียณอายุแล้วก็ว่างงานแล้วก็เป็นคนชอบอาชีพนี้ ตัดเย็บนะฮะก็ชอบรักอยากทำแล้วก็มาเห็น การ ดำเนินการในการใช้วัสดุท้องถิ่นก็เลยอยากจะนำวัสดุท้องถิ่นที่เรามีเหลือใช้เนี่ยมาประกอบเป็นกระเป๋าเป็นของชำร่วยเป็นของใช้หลากหลายอย่าง ก็ส่วนใหญ่จะเป็นกระเป๋าที่เราทำมาเนี่ยมีมากมายหลายแบบนะคะหลายชนิดหลายขนาด มีเยอะ เท่าที่ทำมาก็เป็นกระเป๋านี่แหละที่ขายดีที่สุด ตั้งแต่ 20 บาทจนถึง 1,500 นะคะที่เท่าที่เราทำและเป็นการขายทั้งขายปลีกและขายส่ง จุดเด่นสินค้าก็เป็นจุดเด่นก็คือเราใช้ผ้าไหม ที่ทอจากชาวบ้าน ผ้าไหม 100% นะคะแล้วก็สีสัน สวยงามแล้วก็แบบก็ ถือว่าเป็นแบบที่ใช้สากลใช้ได้ทุกวัยนะคะ มีเป้มีกระเป๋าใบใหญ่สะพายใหญ่มีกระเป๋าเศษตังมีอะไรทุกอย่าง อันเนี้ยกระเป๋าเขาเรียกว่า กระเป๋า ทรง เสื้อใบใหญ่นะคะทำจากผ้าไหมมีสีพื้นสีล้วนกับลวดลายผ้าไหมมัดหมี่ซึ่งเป็นฝีมือของชาวบ้านนะคะ ใบหนึ่งราคา 1,500 บาทนะคะใบนี้
อันนี้ใช้เวลาทำประมาณกี่วันคะ
ใช้ใบต่อใบนี้1 วันต่อใบ นะคะก็ ถือว่าเราผลิตเราใช้ฝีมือเราไม่ได้ผลิตเพื่อจะ ไป อะไรล่ะ ทำให้สวยงามนะคะฝีมือสวยงามด้านในก็มีหลายแบบนะคะแบบนี้สีสวยมากเนี่ยสีสวยมาก ประโยชน์ใช้สอย นะคะแบบรูปแบบก็ ทันสมัย มีกระเป๋านอกกระเป๋าในอยู่ในนี้พร้อมเลยค่ะ ทีนี้ใบเล็กๆขนาดนี้ ก็เป็นใบที่ใช้แบบ เครื่องสำอางใส่เครื่องสำอางใส่อเนกประสงค์ได้หลายอย่างมีสีสันสวยงามนะคะ อันนี้ก็ใส่โทรศัพท์ ซองโทรศัพท์นะคะ เป็นซองโทรศัพท์ ใบซองโทรศัพท์นี้ราคาส่ง100 บาทราคาขาย150ค่ะ เราขายทั้งส่งทั้งปลีกนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าอะไรบ้างนี่ อันนี้กระเป๋า มีมากมายหลายอย่างกระเป๋า ใส่เงิน เขาเรียก สองช่องอเนกประสงค์ใส่ธนบัตรได้ด้วยแล้วก็ใส่โทรศัพท์ได้ด้วย นะคะปุตุด ข้างในใส่ได้ ใส่ธนบัตรก็ได้ มีละมากมายหลายสี
อืมก็สวยนะคะนี่ก็สวย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋า ใส่เงินใส่ธนบัตร มีสีสันหลากหลาย สนใจก็มาชมได้นะคะที่กลุ่มแม่บ้านแกใหญ่หมู่ 1นะคะ ติดต่อทางโทรศัพท์ได้ทางเพจปากกามวลค่ะเบอร์โทรมีค่ะ 081 718 3538 และ 085 183 9477 ก็ถือว่างานอาชีพนี้ก็เป็นงาน ที่มีฝีมือ แต่ ถ้าใครรักใครชอบ อาชีพนี้ก็สามารถมาประกอบอาชีพได้ยั่งยืนเช่นเดียวกัน ซึ่งไม่ต้องไปทำงานที่อื่นไกล แต่ก็พอที่จะดำรงชีวิตได้ ต่อไปในอนาคตค่ะ